คืออันแรกเนี่ยผมต้องขอแก้ข้อกล่าวหา ซึ่ง บรรดามีทั้งหลายเนี่ยบอกว่าผมเป็นศิลปิน เป็น ศิลปินแห่งชาติเป็นอะไรเงี้ยผมไม่ใช่ศิลปิน ผมไม่ใช่แห่งชาติ ผมไม่ใช่เป็นอะไรฮะผมเป็นนักวาดรูปนะผมเป็นนักวาดรูป ผมไม่ใช่ศิลปิน แล้วก็ที่ว่าผมเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยผมก็ไม่เคยรู้ว่าที่ศิลปินแห่งชาติอ่ะมันเป็นประการใดมันเป็นอย่างไร แล้วมักจะมีคนมาแนะนำอย่างเงี้ยว่า เนี่ยลุงหรือพี่หรืออาจารย์จะแนะนำว่าอาจารย์เนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาไหนอะไรเงี้ยผมก็บอกแล้วในตลอดเวลา10 ปีที่เล่นปาหี่เป็นศิลปินแห่งชาติอะไรมาเนี่ยผมบอกแล้วว่า ไม่ต้องมาแนะนำผมผมไม่ใช่ศิลปิน ผมเป็นนักวาดรูป <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแห่งชาติเลยนะผมก็ไม่รู้เรื่อง แล้วผมไม่มีสาขา ผมเหมือนกับเนื้อเค็มแม่เล็กที่บางลำพูเขาเขียนไว้ว่าเนื้อเค็มแม่เล็ก ไม่มีสาขาอื่นใดขายที่บางลำพูนี้เจ้าเดียว ซึ่งผมก็ไปกินประจำมาตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนเด็กๆแล้ว จนบัดนี้เขาก็ขายที่บางลำพูเจ้าเดียวเป็นเนื้อเค็มแม่เล็กอร่อยมาก แล้วก็ไม่มีสาขาอื่นใด